คนอายุ 60 อ่ะเขาจะยังมีไฟในการทำอัลบั้มเล่นดนตรีออกทัวร์ได้อีกนานสักเท่าไหร่กันเชียวอะไรเงี้ยครับ ในฐานะแฟนเพลงคนหนึ่งภาพของ Red Hot Chili Pepper ที่เราจำได้ว่าจะเป็น 4 คนเนี้ยแค่นี้เราก็แบบ happy แล้ว สำหรับวันนี้ครับผม Red Hot Chili Pepper เล่นที่แมนเชสเตอร์นะฮะ ซึ่งแมนเชสเตอร์เนี่ยห่างจากลีดส์ไปประมาณไม่เกินชั่วโมงครึ่งนั่งรถไฟไป แต่ว่าทุลักทุเลนิดหน่อยตรงที่คือที่อังกฤษเนี่ยครับมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นได้ เขาเรียกว่า strike ก็คืออยู่ดีๆรถไฟมันก็จะแบบหยุดวิ่งรถรอบวิ่งอะไรไปซะอย่างนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ผมไม่สามารถอยู่ข้ามคืนที่แมนเชสเตอร์ได้ เพราะว่าวันนี้วันพุธ รถรอบสุดท้ายเนี่ยมันประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ ผมไม่แน่ใจว่าคอนเสิร์ตจบกี่โมงแล้วผมจะกลับมาขึ้นรถไฟทันไหม มันจะแย่เหมือนตอนที่ไปดูฮันซิมเมอร์ครับ
ได้ขึ้นรถแล้ว late ไปสักพักเลยเสียดายเวลา
แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยเขา strike มันไม่มีรถไฟวิ่งเลย กลับมาที่ลีดส์เนี่ยก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน ทีนี้ครับกลับมาหลายๆคนที่เป็นแฟนของ Red Hot Chili Pepper เนี่ยน่าจะรู้ว่าจอห์นเนี่ยเขากลับมาทำอัลบั้มใหม่กับ Red Hot เหมือนเดิม แล้วก็พอผมไปหาข้อมูลมาเฮ้ยช็อกนิดหน่อยนะว่าจริงๆแล้ว Red Hot Chili Pepper เนี่ย มีมือกีตาร์เยอะมากโดยที่แบบถ้าคนที่ไม่ใช่แบบ big fan ตั้งแต่แรกมาอาจจะไม่รู้เลยจริงๆก็ได้แบบโอเคเรารู้กันว่าคนแรกอะคือ Slovak ที่เขาทำตั้งแต่อัลบั้มแรกเมื่อปี ผมยังไม่เกิดเลยมั้งปี 87 88 เนี่ยผมไม่ชัวร์แล้ว แล้วเขาก็แบบโดสยาตายไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็แบบมี แจ็คเชอร์แมนมี แม็กไนท์แล้วถึงค่อยมาเป็นจอห์นอ่ะสองคนนี้ผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลเขาเท่าไหร่เหมือนกัน แล้วจอห์นก็กลายเป็นมือกีตาร์ที่มีชื่อเสียงที่สุด มีแฟนเพลงเยอะที่สุดของ Red Hot จนถึงขนาดว่าไม่ว่าจะมีใครมาแทนก็ยังแกะภาพของจอห์นไม่ออกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เขาก็ออกจากวงไปเนาะ มีทั้งช่วงที่ออกแล้วก็ช่วงที่ติดยาหนักเกินจนต้องพักเบรกมั่งอะไรมั่ง ก็มีมือกีตาร์มาเล่นแทนเป็นอีริกมาเชลเป็นโทเบียสโห เยอะมากจนเริ่มมาเป็นเดฟนาวาโรที่แบบแฟนเพลงเริ่มจะยอมรับมากขึ้น มีจอชอะไรเงี้ยที่อยู่มาอีกสักพักใหญ่ๆเลย อัลบั้มเขาก็เดินต่อไปจนเมื่อปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยจอห์นเขาก็กลับมาRed Hot Chili Pepper ก็ประกาศว่า อัลบั้มนี้จอห์นจะกลับมาทำด้วย ก็ออกเป็นอัลบั้มใหม่ชื่อ Unlimited Love นะฮะ โดยที่ produce โดย Rick Rubin คนเดิม ถ้าเราไปย้อนดูไลฟ์คอนเสิร์ตไม่เกิน 4-5 ปีมาเนี่ย น่าตกใจมากที่ทั้ง 4 คนนะครับ ทั้งแอนโทนีทั้งฟลีทั้งแชทสมิธอะไรเงี้ยเขาอายุ 60 แล้วนะ แต่แบบเล่นคอนเสิร์ตจนเด็กอายุ 20 อายอ่ะ คือโอเคแหละด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเขาดูแก่ขึ้นน่ะ แต่ว่าการ perform การแสดงบนเวทีการกระโดดโลดเต้นความบ้าคลั่งบนเวทีอ่ะมันเหมือนเดิมมากอ่ะมันเหมือนเดิมจนแบบจนตกใจว่านี่คือคนอายุ 60 แล้วเนี่ยการออกอัลบั้มครั้งเนี้ยครับเลยไม่รู้อ่ะนึกออกไหมคนอายุ 60 อ่ะเขาจะยังมีไฟในการทำอัลบั้มเล่นดนตรีออกทัวร์กันได้อีกนานสักเท่าไหร่กันเชียวอะไรเงี้ยครับแล้วพอรอบเนี้ยเขาก็มี World Tour มันก็ต้องไปอ่ะตั๋วถ้าผมจำไม่ผิดมันราคามา100กว่าปอนด์ซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่แต่ว่าแพงกว่านี้ก็รู้สึกว่าแพงไปเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับทางอังกฤษหรือว่าทางยุโรปมันมีคอนเสิร์ตเยอะมากๆแทบจะทุก week เลยถ้าเกิดว่าเรามีเวลาว่างมากพอเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ save เงินสำหรับดูโชว์อื่นหน่อยต่อให้ราคาตั๋วมันจะแบบเป็นราคาที่รับได้ก็เถอะโอเคไอ้วงที่แบบไม่ได้เป็นวง stadium ขนาดนั้นก็จะราคาอยู่ที่ประมาณแบบ30-50 ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยหนักหน่อยก็100ปอนด์คือโอเคแหละถ้าเทียบกับการที่วงดนตรีดังๆมาเล่นที่ไทยมันก็ราคาไปทางถูกกว่าแต่ว่าถ้านับปริมาณนะครับมันดูคอนเสิร์ตเดือนละครั้ง2ครั้งในราคาประมาณนี้มันก็แอบหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็ต้อง save เงินไปบ้างถ้าผมจำไม่ผิดนะหลุดจากประมาณ100ต้นๆของที่ผมจ่ายไปเนี่ยมันแตะ200แล้วอะ ก็รู้สึกว่าหนักแล้วก็ไหนจะค่ารถไปค่ากินค่าอะไรอีกอะไรเงี้ยครับก็ save ได้ก็ save แล้วเดี๋ยวโชว์หน้าก็ค่อยว่ากันว่าแบบมีวงอะไรมาเพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่ม list แล้วเหมือนกันว่าหลังจากเดือนเนี้ยเดือนตอนนี้มันเดือน June ก็มันเพิ่งจะครึ่งปีเองอะแต่ว่ามันมี list ที่ผมแบบอยากดูอีกเพียบเลยอะแล้วก็ list ที่แบบพลาดไปเลยเสียดายแล้วแบบเนี่ยเราก็จะตั้งเป้าตัวเองว่าถ้ามีอะไรที่เราชอบมาเราจะไม่พลาดมันอีกจะได้ไม่แบบไม่เซ็งเหมือนตอนเนี้ยครับอย่างผมพลาด Billie Eilish ไปพลาดJacob Collier พลาด The Beach Boy Elton John Green Day อย่างเงี้ยถ้าเราแบบ เปลี่ยนจากการซื้อตั๋วคอนเสิร์ตที่ราคาดีๆไปแต่ว่าซื้อถูกลงมาแต่ไปดูโชว์ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันคงดีกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็คอนเสิร์ตเนี้ยจัดที่ Emirates Old Trafford ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยไปสนามเนี้ยผิดผมนึกว่ามันคือ Old Trafford เหมือนจะเป็นสนามคริกเก็ตถ้าไม่ผิดนะเดี๋ยวผมต้องไปดูหน้างานอีกทีนึงจากสถานีรถไฟที่ Piccadilly Manchester เนี่ยครับมันจะต้องนั่ง tram ไปประมาณครึ่งชั่วโมงรถไฟออกจากที่นี่ประมาณ 8:30 โดยประมาณถึงนู่นบ่าย 3ในตารางอะครับมันเขียนว่าคอนเสิร์ตเริ่ม4โมงแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเริ่มกี่โมงกันแน่อะไรเงี้ยครับเพราะว่านึกออกไหมมันอาจจะเขียนว่า4โมงหรือ4โมงครึ่งนี่แหละเปิดประตูให้เข้าแล้วก็ต้องไปรอข้างในต้องไปอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีวงเปิดคือ asaprocky แล้วก็ Thundercat ซึ่งเอาจริงๆThundercat เนี่ยน่าดูมากนั่นแหละเดี๋ยวไปขึ้นรถแล้วก็ไปที่แมนเชสเตอร์หวังว่าจะไม่ต้องวิ่งไปขึ้นรถอีกผมกลัวตกรถมากเลยผม <laughs> เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผมบ่อยเกินไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมแต่งตัวแล้วก็ออกแล้วฮะผมแล้วเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดูกัน อย่างช่วงนี้อากาศมันก็อุ่นขึ้นแล้วฮะแต่ว่ามันก็แอบเย็นอยู่อะแล้วก็แดดแรงมากก็เลยใส่ เสื้อนอกอีกสักชั้นหนึ่งทั้งกันแดดแล้วก็ในเคสที่มันเย็นในเวลาเดียวกัน อย่างรองเท้าก็ใส่แบบใส่สบายใส่คล่องตัวที่สุดอะไรเงี้ย สรุปก็คือผม กะเวลาผิดนะฮะ มัน <laughs> เสร็จธุระไม่ทันเวลาที่รถไฟจะออกก็เลยต้องเลื่อนรถไฟเสียเงินค่าเลื่อนไปอีก 5 ปอนด์เป็นส่วนต่าง แล้วก็ค่าฟรีนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะ ก็นั่นแหละทำให้เราไม่ต้องรีบมากดีกว่าต้องวิ่งขึ้นรถไฟเหมือนทุกครั้งอีกมันไม่ไหวอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องอยู่ยาวด้วยใช้แรงเยอะ <laughs> เลยยอมจ่ายเงินนิดๆหน่อยๆดีกว่านั่นแหละเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟแล้วนี่ผมเพิ่งซื้อ ซูชิ ไว้กินบนรถเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนี่บ่าย 2 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นรถนะฮะ ทุกครั้งที่แบบจะต้องขึ้นรถไฟจะวางแผนก่อนออกตลอดว่าอยากจะมากินกาแฟร้านเลเนสเนี่ยฮะมัน เป็นร้านที่โอเคเลย แต่ว่า ไม่เคยมาทันเลย แล้วอย่างที่เห็นนะฮะผมบอกผิดไปตอนนี้บ่าย 3แล้วรถไฟออกบ่าย 3:15อะไรแถวๆเนี้ย ก็ยังสบายๆอยู่แต่ว่าเนี่ยแดดมันแรงมากมันเข้าซัมเมอร์แล้วผมน่าจะพกแว่นกันแดดมาพลาดไปหน่อยโอเคครับขึ้นรถแล้วฮะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของผมที่มาขึ้นรถไฟโดยที่ ไม่ต้องวิ่ง โอเคถึงแมนเชสเตอร์แล้วฮะ เมื่อกี้อยู่บนรถผมหลับไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย จนพนักงานมาปลุกอะเหลือผมคนเดียวทั้งขบวนแล้ว เดี๋ยวเนี่ยจากตรงนี้ผมก็คงหาอะไรกินเร็วๆ แล้วก็เข้าไปที่งานเลย เพราะว่างานมันเริ่ม 4 โมงครึ่งซึ่งจริงๆผมมันไม่ได้อยากจะดูวงเปิดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า นี่มันก็ 4 โมงครึ่งแล้วอะมันก็ไปช้าได้แต่ก็อย่าให้มันช้าขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยต้องนั่ง tram ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงใช้เวลาเยอะอยู่นั่นแหละดีนะว่าผมแบบพกแจ็คเก็ตพกเสื้อนอกมาด้วยอะมันแดดร้อนลมเย็นอะนั่นแหละฮะเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วก็เข้าไปที่โชว์เลยผมเช็คมาแล้วมันเป็นสนามคริกเก็ตจริงๆด้วยเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง Thundercat นะกำลังเล่นอยู่ คนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ มันเริ่มจะค่ำแล้ว เนี่ยทุ่มครึ่งครับผม ยังสว่างอยู่เลย นี่แหละทำไมผมถึงแบบไม่ใส่เสื้อผ้าแบบ ค่อนไปทางหนามาอะไรเงี้ยมัน ร้อนอ่ะได้เสื้อมาตัวหนึ่งฮะ ข้างหลังเป็นสกรีนทัวร์35 ปอนด์แอบแพง จบแล้ว เดี๋ยวรอดูว่ามี encore หรือเปล่า แต่น่าจะมีแหละ
ออกมาได้แล้วฮะเดินออกจากงานเหนื่อยกว่าดูคอนเสิร์ตทั้งโชว์ ไม่รู้มีอุบัติเหตุอะไรคือสุดท้าย A$AP เขาต้องขยับโชว์ไปเป็นวงสุดท้ายทำให้ผมได้ดู Red Hot เต็มโชว์ แล้วก็พอจบปุ๊บอะเขาก็ขึ้นป้ายเลยว่าเดี๋ยว A$AP กับ Hi-Fi เขาจะขึ้นต่อเลย คนเยอะมากฮะแล้วก็ตอนออกมาคนก็แบบออกมากันเยอะมากอ่ะนี่ผมหลงกับเพื่อนแล้ว ไม่รู้ยังไงสัญญาณโทรศัพท์ก็แบบไม่มีอ่ะคงต้องแบบ เดินไปขึ้น tram เองเพราะว่ามีแววตกรถสูงมากครับ คนออกมาเยอะมากแล้วผมคิดว่าตรง tram อ่ะน่าจะต้องต่อคิวขึ้นอีกอ่ะจะให้เดินเข้าเมืองก็แบบเดินชั่วโมงนึงก็ตกรถอยู่ดี โอกาสตกรถสูงมาก เนี่ยเหมือนทุกคนกำลังพร้อมใจกันเดินไป tram นะฮะผมเริ่มเห็นภาพตัวเองตกรถแล้ว แล้วพวกนี้ก็แบบเป็น เขาเรียกอะไร เสื้อปลอมมาแหละว่างั้นเถอะ โอเค ขึ้นรถไฟทันนะสรุป ตอนแรก นึกว่าจะไม่รอดแล้วดีว่าแบบเนียนๆไปขึ้น tram ทันพอดี ไม่งั้นก็ ไม่รอดนะ โอเคฮะ ตัดกลับมาอีกทีที่ห้องเลย ทุลักทุเลมากเหนื่อยเกิน ตอน Thundercat ขึ้นก็แบบไม่ค่อยได้ทำเลยเท่าไหร่มัวแต่แบบไปต่อคิวดูเสื้ออะไรอย่างเงี้ยได้ดูแค่เพลงเดียวเองมั้งฮะก็คือผมเคยดู Thundercat แล้วเขาก็แบบเป็นวงที่เก่งมากอะแต่ว่าวันนี้แบบเหมือนระบบเสียงของที่นี่ไม่ดี พอ Red Hot Chili Pepper ขึ้นก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากก็คือพี่เฟลียเขาก็แบบขึ้นมาวิ่งโชว์รอบเวที 2 รอบแล้วก็แบบเล่นเลย เขาก็ยังแบบแข็งแรงเล่นกัน perform แบบ top form เต็มที่แต่เสียดายว่า sound ไม่ดีผมไม่รู้ว่าองค์ประกอบมันคืออะไรอ่ะแต่ sound ไม่ดีแต่ในฐานะแฟนเพลงคนหนึ่งก็ภาพของ Red Hot Chili Pepper ที่เราจำได้ว่าจะเป็น 4 คนเนี้ยแค่นี้เราก็แบบ happy แล้วเขาเล่นเพลงฮิตเกือบหมดเลยนะ ยกเว้น
Under the Bridge ไม่ได้เล่นแต่ก็นั่นแหละ ได้เห็น 4 คนนี้เราก็happy แล้วเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับมา World Tour อีกทีเมื่อไหร่ ก็โอเคฮะ แล้วก็นี่ฮะ ได้เสื้อทัวร์มา ปกติไม่ค่อยเห็นเสื้อทัวร์ทำสีแบบสีครีมสี off-white อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขามีให้เลือกเยอะมากเลยแต่ผมก็แบบ เออเอาอันนี้แหละ Unlimited Love World Tour ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามีอะไรน่าสนใจ ผมพาไปดูไปเที่ยวใหม่ วันนี้ก็สวัสดีครับผม